ดูดีในแบบที่เป็นคุณ ซีเนต้า
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการต้องไปโดน อี พี ที่แล้วกินของหนักไปแล้วนะครับเรากินอะไรที่แซ่บๆที่อุดรธานีไปแล้วซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่อุดรมีเวลาว่างอยากพักอยากจะกินของอร่อยพามากินร้านของหวานขอบอกนะครับว่าร้านนี้คนเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลยครับบรรยากาศดีมากแล้วร้านนี้ครับเขาขึ้นชื่อเรื่องของเค้กเมนูที่แบบ แปลกๆอ่ะเออผมผมผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยเออเมนูกาแฟไข่เค็มแสงแดดแสงแดดคืออะไรเดิมทีเนี่ย BeyondCafe เนี่ยเป็นเพียง car care เจ้าของเนี่ยชอบทำเค้กแล้วก็ชอบร้านแบบนี้ก็เลยเปิดเป็น BeyondCafe ขึ้นมาก็เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับตอนนี้ก็สิบปีแล้วก็เรียกได้ว่า ลูกค้าเขาแน่นร้าน เดี๋ยวเรามาเริ่มกิน ขนมเค้กก่อนนะตัวนี้เลย ก็คือเค้กมะพร้าวนะครับดูซิว่าจะ อร่อยจริงเปล่า อืม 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 เนื้อเค้กนุ่มแทบจะละลายในปากเลยสิ่งที่สำคัญคือหอม หอมมะพร้าวมากๆเลย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่า ไม่หวานมาก ผมชอบนะ เพราะว่าอะไรถ้าเกิดร้านบางร้านเนี่ย ถ้ามันหวานเกินไปเนี่ยมันจะเลี่ยนและทำให้เราทานอย่างอื่นไม่ได้ อร่อยจริง อร่อยมากเลย สำหรับเค้กมะพร้าวต้องไปโดนเนื้อมะพร้าวกับ เขาเรียกว่า ครีม นะครับ อืม ฟินน่ะ ต่อมาลองชิมอันนี้ช็อกโกแลต orange tart ใช่ไหมครับอ่าช็อกโกแลต orange tart อืม อืม นี่ เขามีสอดไส้ด้วยด้วยนะ มันก็เลยให้ให้ความรู้สึกแบบหลายหลายอารมณ์ในคำเดียวอ่ะให้ความข้นและเข้มของช็อกโกแลตให้ความเป็นส้มๆอ่ะอร่อยอร่อยจริงเดี๋ยวผมมาชิมรสชาติของ กาแฟนี่ครับ Black Hat นะครับ นี่ รสชาติแปลก มีความหอมของกาแฟมีความ มีความเป็นส้มส้มอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือโซเลสนะครับโซเลส ให้ความหวานหวานซ่าๆแต่ว่าไม่เหมือนสตรอเบอรี่โซดาของที่อื่นไม่เหมือนใช่จริงๆมันคือสตรอเบอรี่โซดาป่ะแต่ว่า ยังไงก็ไม่ยังไงก็ไม่เหมือนอะมันมีความมีเลมอนด้วยมี ผมว่าครบรส อร่อย ตัวนี้คือ โซพิงค์ นี่โซเลสนี่โซพิงค์ ก็ให้ความความลิ้นจี่ ความลิ้นลิ้นลิ้นจี่หอม หอมสตรอเบอรี่ปลาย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 นะครับไม่ได้เยอะแต่ว่าเข้มข้นด้วยด้วยลิ้นจี่เลยเหมือนทำแบบไม่หวงของไม่หวงเครื่องเลยครับไม่หวงส่วนผสมเลยอ่ะ ไม่หวานมากคือทานได้เรื่อยๆเลยครับ อร่อยจริง สิ่งที่สำคัญ ช็อกโกแลต เป็นเมนูโปรดเลยไปไหนก็ต้องสั่งไปไหนก็ต้องสั่งสั่งสั่ง ช็อกโกแลต เข้มข้น เข้มข้นแล้วก็ อร่อยระดับร้านชื่อดังเลยครับเรากินช็อกโกแลตแทบทุกร้านนะครับที่เป็นเครื่องดื่มเนี่ยเข้มข้นอ่ะเชื่อไหมครับ กาแฟเนี่ยกลิ่นหอมมาก นี่ช็อกโกแลตบิงซู มาหวานก็ต้องกินหวาน ไม่ต้องกลัวหมอเนี่ย เพราะว่าปรึกษาแล้ว ช่วงนี้พักก่อนนะหมอเอ้ย มา จัด ข้างในเนี้ย เขาสอดไส้ไปด้วยบราวนี่ นะครับถั่ว แล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็มีช็อกโกแลตผงด้วย แล้วก็บิงซูข้างใน แล้วก็วิปครีม มันจะไม่ฟินได้ไงอ่ะ มันจะไม่อร่อยได้ไงอืม ท็อปปิ้งจัดเต็มให้หมดเลย นะ ใครผ่านมาแวะเวียนมาที่อุดรธานีนะครับอย่าลืมนะครับมาที่ Beyond Cafe ที่อุดรเนี่ยมีอยู่สี่สาขาสาขาหนองประจักษ์นะครับสาขาแรกนะครับก็ ฝากร้านนี้ด้วยนะครับ Beyond Cafe แวะเวียนมาก็แวะมาได้รับรองไม่ผิดหวัง เรื่องเค้กแล้วก็เรื่องของเครื่องดื่มนะครับทั้งกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆที่แบบเหมือนที่บอกไปเมนูเขาแปลกมากเมนูชื่อก็แปลกๆนะครับคือเข้าใจตั้งชื่อ นะเค้กไข่เค็มเนี่ยเออเรายังไม่ได้สั่งนะแต่ว่า แนะนำเรามาสั่งดูนะครับอย่าลืมกดติดตามเพจต้องไปโดนนะครับแล้วก็ YouTube ช่อง YAMA entertainment นะครับและครั้งหน้านะครับจะเป็นอะไรนั้นนะครับ ติดตามนะครับฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอ กินของเหล่านี้ก่อน กินคนเดียวไม่แบ่งใคร นะครับแล้วเจอกัน คลิปครั้งหน้าว่าร้านไหนเด็ดร้านไหนดีสวัสดีครับ